สวัสดีครับ มามาต่อกันกับ Demon Souls Original นะครับ มา คราวที่แล้วเราฆ่าบอสเจ้าปลิงจอมสูบไป คราวนี้เราจะมาเดินที่บ่อพิษหนองน้ำหนืดหนืดจึกกระดือจึกกระดือกัน อืม ผมได้กลับไป up level มาครับ แล้วก็ อ่า ไปฆ่าตัวตายมาด้วย <laughs> อยู่ในร่างวิญญาณ อย่างที่บอกครับ ผมไม่อยากให้โลกนี้มันมืดเพื่อที่ว่าจะได้ทำ quest ด้วย ข้างล่างนี้แสงไฟมากมายเลย เดินระวังระวังเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ อ่า กันฟัน เออ กันก่อนแล้วค่อยฟันกลับครับ เป็นวิธีการที่ดี safe และปลอดภัยด้วย ตรงนี้จะเป็น shortcut ครับ ข้างหน้านี้เป็นเห็นเป็นกระดานไม้เห็นไหมครับ กระดานไม้ ซึ่งเราต้องไปฝั่งนู้นแล้วเตะมา อย่างที่บอกครับ Demon Souls ที่มีอ่าจุด checkpoint แค่จุดเดียวที่เหลือเปิด shortcut เอาอย่างเดียว อือกลิ้งไม่ได้ด้วยเวลาอยู่ในหนองน้ำพยายามเดินเลี่ยงๆ แล้วก็ยกโล่กันที่สุด เพราะอย่างที่บอกคือเรากลิ้งไม่ได้ ดังนั้น action ทุกอย่างเราจะติดติดขัดขัดไปหมดเลย ดังนั้นการยกโล่เป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ ในขณะนี้นะอืม เหนียวหนืดเหนียวหนืดอ๋อแล้วก็บ่อนี้เป็นบ่อพิษด้วย แต่พิษไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่ ดังนั้นเราแก้ได้ด้วยการใส่แหวนเพิ่มเลือดครับ เพิ่ม เอช พี ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีเลือด เอช พี ใช่ไหม แต่ไม่ต้องกลัวครับ ที่นี่เขามีบริการให้เรา ดังนั้นมาเก็บตรงเส้นทางนี้เลย เดินย้อนถอยหลังมาหน่อยนึงครับนี่ครับ Regenerator Ring ถ้าใส่แล้วเนี่ย เอช พี เราจะเพิ่มขึ้น ก็จะต้านกับ พิษที่เราติดอยู่ แต่ตอนเนี้ยผมมีโล่อยู่แล้ว ผมใช้แทนแหวนได้ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ทั้งแหวนแล้วก็ถือโล่ที่ผมถือนี้ด้วยเนี่ยครับ คือพิษเนี่ยจะลดไม่ทัน เออพูดง่ายๆคือมันมันจะไม่ทันได้ลดอะเลือดเรา เพิ่มขึ้นไวกว่า อย่างตอนนี้ของเราแค่เท่าทุนใช่ไหมเราถ้าเกิดใส่แหวนไปด้วยเนี่ย คือเลือดเราจะเพิ่มขึ้นเร็ว พิษที่ติดมาก็ไม่เป็นผล ดังนั้น ลุยไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว ผมไม่ขึ้นไปบนทางที่เป็นแค่สะพานตรงนั้นนะครับ ผมจะเดินลุยไปเลย เพราะว่าผมจะเก็บไอเทม แล้วก็มันจะมี เอ็น พี ซี ตัวสีแดงด้วย ซึ่งถ้าฆ่ามันเนี่ย โลกก็จะขาวขึ้นมาอีก อ่า ได้ฉาบ อืม ตรงนี้มองไปไกลๆครับ เราก็จะเห็นมีตัวสีแดงเดินลาดตระเวนป้วนเปี้ยนไปมาอยู่ตัวหนึ่ง เป็น เอ็น พี ซี นะ อย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่แหวนโจรแบบที่ผมใส่เนี่ย พอเดินเข้าเขตพื้นที่ปุ๊บมันก็จะเห็นเราแล้ว อย่างนี้คือมันยังไม่เห็นเราเท่าไหร่ ดาบหักเอาไว้สำหรับ ตีอาวุธพิเศษหนึ่งอย่างครับ แต่ตอนนี้เก็บไว้ก่อน น่ะ เห็นไหม สีแดงๆอยู่ข้างหน้า ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับ ลุยไปเลย ฟันไปเลยครับ เออ แล้วก็รอสตามิน่าขึ้น ฟันสวนไป นั่นแหละแค่นี้เอง ถ้าเกิดว่าเรามัวกระตกกระตากกิ้งไปกิ้งมาอย่างเงี้ย เราจะแพ้ ดังนั้นฟันไปก่อนเลย แล้วก็สำรวจพื้นที่นี้ต่อ เก็บของ อ่ะ เก็บตรงนี้ก่อน ตรงนี้น่าจะใกล้กว่า อย่างตอนนี้แถวนี้ไม่ค่อยมีศัตรูใช่ไหมครับ แล้วเราก็อยากให้เลือดเราเพิ่มขึ้นให้เต็มไวๆ ก็ ถอดแหวนโจรออกได้นะ แล้วก็มาใส่แหวน Regenerator แทน คราวนี้เราก็ไม่ก็ต้องกังวลเรื่องการติดพิษต่อไปแล้ว อืม ส่วนตรงนี้ศัตรูมันจะเริ่มเห็นเราแล้ว ดังนั้น ในสถานที่ที่เราเคลื่อนไหวลำบากนี้ ใส่แสนแหวนจนไว้ เหมาะที่สุดครับ ค่อยๆเดินครับ ย่องๆเข้าไป เก็บของนิดนึง แล้วก็เดินเลี่ยงๆเข้ามาครับ ข้ามสะพานนี้ไป ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีธนูก็ใช้ธนูได้นะ มันมีพวกแมงวันแมงหวี่ ซึ่งกวนใจพอสมควรเลย ใช้ธนูจัดการเลยครับ พื้นที่ข้างล่างถ้าจะลงก็ลงไปได้นะครับ จะมี เอ็น พี ซี นั่งอยู่กรณีที่ว่าโลกขาว อืม โลกขาวจ้าๆหน่อย แต่ตอนนี้เราลงไปก็ไม่มีอะไร ดังนั้นเก็บของข้างบนดีกว่า เอ๊บ ยุงยุง อืม โอ้โห ธนูนี่ อ่า ผม อ่า ตีมาเป็นแบบ quality นะครับ คือเน้นความแรง strength เป็นหลักเลย ตรงนี้จะมีกลุ่มยุง ก็จัดการไปครับ ลอยไปทีละตัว ไม่ต้องเล็งเองครับ กดล็อกเป้าธรรมดา แล้วก็ยิงไปเลย ส่วนตรงนู้นเป็นกลุ่ม กลุ่มปลิง อ่า เดี๋ยวผมพาไปดู จะอยู่ตรงนู้น เป็นกลุ่มปลิงซึ่งมี ดาบ มันเฝ้าดาบ Moonlight Greatsword อยู่ อ่า ไม่ใช่ปลิงสิ หอยทาก เออ ตรงนี้สามารถ อ่า ฟาร์มวัตถุดิบ น่าจะเป็นประเภทที่ทำให้ อ่า อาวุธเลือดออกนะครับ ไออาวุธเป็นสถานะเลือดออก ในกลุ่มก้อนนะครับ คือมันจะหล่นลงมาจากด้านบนตรงนี้เรื่อยๆ เห็นไหม เราต้องขึ้นไปด้านบนเพื่อตัดเชือก เพื่อให้กลุ่มก้อนนี้มันลงมาก่อน แล้วก็จัดการมัน ถ้าเกิดเราไม่ไปตัดข้างบนปุ๊บเนี่ย แล้วเรายิงไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย มันก็จะหล่นลงมาเรื่อยๆ หล่นลงมาเรื่อยๆ ดังนั้นไปจัดการข้างบนก่อนดีกว่า ข้างหน้ามีศัตรูด้วย ก็ถ้าไม่อยากวุ่นวายก็เลี่ยงมาทางด้านขวาครับ อย่างที่ได้บอกไปคือบึงพิษเหนียวๆหนืดๆจิกกระดือยเนี่ย อันนี้เราจะเคลื่อนไหวลำบากมาก ดังนั้นพยายามเลี่ยงการต่อสู้ที่อยู่ในบึงจะดีที่สุดครับ ให้อยู่ในพื้นที่ที่เราได้เปรียบก่อน จะสู้หรือไงค่อยว่าอีกทีหนึ่ง อ่า ส่วนป้าที่ขายของที่อยู่ตรงพื้นที่ก่อนหน้านั้นเขาจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว อ่า การเดินทางระวังเหมือนเดิมครับ โอ้ โอ้ มีผัก มีผัก Rotten ลูกธนูดอกอาบยาพิษครับ Rotten Arrow อืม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 โอ้โห ผักรัวๆ ผักรัวๆ เสียบ อืมอืม รู้อยู่แล้วว่าต้องมาข้างหลัง กินหญ้าก่อน ช่วงที่เราติดพิษเนี่ยสถานะของการกินหญ้าจะ ลดลง ส่วนหนึ่งนะครับ การเพิ่มจะน้อยลง ดังนั้นการกินต้าเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นวิธีที่ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในสถานะที่เราติดพิษแบบนี้ แถวนี้เดินค่อนข้างลำบากเพดานเตี้ยด้วยครับอาจจะ บางวิสัยทัศน์ พอสมควร อืมอืมผลักรัวๆ เส้นทางแถวนี้เดินไม่ยากครับส่วนใหญ่อ่าเป็นเส้นทางบังคับอยู่แล้วเราก็เดินไปได้เลย ส่วนตัวที่มีแสงสีม่วงๆอย่างนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่สามารถใช้ควันพิษใส่เราได้ ดังนั้นก็เราก็สามารถฆ่ามันแล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงในการ drop shard ไว้สำหรับตีอาวุธ แบบเป็น Flintstone อันนี้ครับ มันจะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกับไอตัวที่เป็นสีม่วงๆแบบนี้ อ่า มาเส้นทางนี้ครับ เพื่อไปเปิด shortcut เป็นกระดานไม้ที่ผมได้อ่า บอกไปเมื่อตอนต้นคลิป จำได้เนาะ ระวังอย่าให้ตกครับถ้าตกเนี่ยเราจะไปเริ่มกลางบึงซึ่งเดินไกลแล้วก็ลำบากมาก ระวังด้วย บางจุดเป็น กระดานไม้เล็กๆ ส่วนสามก้อนตรงนู้นมีตัวใหญ่เฝ้าอยู่ครับอันตรายมากไม่มีอะไรมากครับเป็นแค่หินชุบชีวิตสามก้อน เรามาทำธุระของเราให้เสร็จสรรพตรงนี้ก่อน ว่างเมื่อไหร่ฆ่าบอสเสร็จไม่มีอะไรทำค่อยไปสำรวจตรงนั้นอีกทีก็ยังไม่สาย Demon Souls ตราบใดที่ยังไม่เปิด shortcut พยายามอย่าไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่รู้ก็คืออีกเรื่องนึงนะ <laughs> แต่ถ้ารู้แล้วพยายามอย่าไปที่สุ่มเสี่ยง เปิด shortcut ให้ได้ก่อน เออทำเป้าหมายให้เสร็จสรรพก่อน จะอ้อยอิงทะเลทลายยังไงปุ๊บก็ เอาเลยตามสบาย ตรงนี้ถ้าโลกขาวสุดมีโอกาส drop เพียวด้วยนะ เอา เอาโอ้ หายไปซะแล้ว แย่จัง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าพอเปิด shortcut แล้วปุ๊บเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าเจ้ากิ้งก่ามันหายไปอย่างที่เห็นเนี่ยครับ สามารถ quit เกมแล้วก็เข้าใหม่ มันก็จะโผล่มาอีก นะครับ แต่ผมแนะนำให้หลังพอเปิด shortcut ตรงนี้แล้วเนี่ย ให้มายืนประมาณจุดนี้นะครับ แล้วก็ quit เกมเอา แล้วมันก็จะโผล่มาตรงนู้นโดยที่ เออมันจะไม่ทันรู้ตัว แต่ต้องอยู่ในร่างวิญญาณแล้วก็ใส่แหวนโจรด้วยนะ เออ แต่ถ้าเกิดเรา quit เกมในจุดที่ใกล้เกินไป พอเรากำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะรู้ตัวเดี๋ยวมันก็จะหนีไปอีก ดังนั้น Demon Souls Original บอกเลยว่าถ้ามันหายไปแล้วเนี่ย หายแล้วหายเลยนะครับ มันจะนับว่าเราพลาดแล้ว มันจะไม่เหมือนกับ Dark Souls ที่ว่าอ่าพอหายไปเสร็จปุ๊บตราบใดที่เรายังไม่ฆ่ายังไม่เก็บปุ๊บ ก็ยังมาเรื่อยๆ ไม่ใช่นะ อันนี้หายแล้วคือพลาดเลยนะ ระวังเรื่องของกิ้งก่าด้วย การตีอาวุธทั้งหลายแหล่เนี่ย เป็นอะไรที่ต้องคิดให้ดีๆ เพราะว่าวัตถุดิบค่อนข้างหายาก แถมกิ้งก่าพวกนี้ก็งองแงงงองแงงด้วย <coughs> โชเทล มีทุกภาคเลย เคียว ด้านล่างตรง ใต้เรือนไม้ตรงนี้เนี่ยครับมี Dark Moon หญ้า Dark Moon นะครับก็ลงไปเก็บได้นะแต่ผมค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน เราจะไปจัดการหวดบอสกัน อืมอืม เอ่อ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอเคลุย บอสตัวนี้แพ้ไฟครับถ้าเรามีอาวุธไฟเนี่ยเราก็สามารถสู้ได้ทำ damage ได้พอสมควร ส่วนไฟตรงนี้นะครับที่ติดไฟมันมีเหตุผลครับถ้าเกิดว่าเราโดนบอสโจมตีแล้วเรามีสถานะมีหนอนติดดำๆแบบเนี้ย เรามาตรงนี้เลยครับเอาตัววิ่งชนไปเลยเพื่อทำลายปลิงที่เกาะตามตัวเราไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเคลื่อนไหวช้าแถมโดนสูบเลือดต่างหาก ดังนั้นก็ ใช้ไฟตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ อย่าเข้าข้างหน้าตรงครับพยายามเข้าข้างๆ หรือข้างหลัง เคลียร์พื้นที่ไม้ตรงนี้ให้หมดโดยการกลิ้งชน นะครับ แล้วก็อย่าลืมตัวติดเมื่อไหร่ปุ๊บนะเออทำงี้เลย ผมใช้วาดดิ้งช่วยเออ เพิ่มพลังป้องกันครับ ฟันหนึ่งชุดถอย เพราะตัวนี้ตีแรงเหมือนกันครับ อู้ โชดิมใช้วาดดิ้งช่วยไว้ครับไม่งั้นผมก็จะลดเยอะกว่านี้อีก อืม ผมน่าจะใช้วาดดิ้งได้อีกหนึ่งที พยายามรักษาระดับเลือดให้สูงไว้อย่าให้เกินครึ่งดีที่สุดครับเพื่อความชัวร์และ safe ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะก็เติมเลือดได้แล้วดีที่สุดครับอย่าให้รอใกล้หมดแล้วค่อยตายนะของมีเยอะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใช้ เรียบร้อย Demon ถูกทำลาย โอเค ตอนนี้โลกเราก็จะขาวขึ้นมา อีกหน่อย ก็ขาวเยอะแล้วนะ ดูได้จากตรงนี้ครับ อ่า เห็นไหม Valley of Defilement ของผม ฆ่าบอสอีกตัวหนึ่งได้ปุ๊บ ขาวจั่วเลย แล้วก็จะมีเหตุการณ์คือมี เอ็น พี ซี มาขอ อ่า สัญลักษณ์ เพื่อตามหาน้องชายเขา คือเขามาตามหาน้องชายเขาอะครับ อืม น้องชายเขาหายไปในพื้นที่นี้ เขาต้องการมาตามหาน้องชายเขา เดี๋ยวเราจะ อ่า พัก part นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะแวบไป up level ด้วย แล้วก็ไปฆ่าตัวตายก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ที่ part ต่อไป สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ไงก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย